ไม่อยากจะเชื่อภาพล่าสุด ป่ทาคนตัดผมสั้นลุคนี้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เป็นนักแสดงและนายแบบสุดฮอตจากประเทศเพื่อนบ้านสำหรับหนุ่มป่ทาคน หนุ่มหล่อจากเมียนมาที่ตอนนี้ครองใจสาวๆหลายๆคน รวมไปถึงแฟนคลับไทยที่โดนตกกันระนาว ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ ในอินสตาแกรมของหนุ่มไป เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง หลังจากที่ตัดผมสั้นเกรียน พร้อมทั้งถ่ายภาพ dark dark หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในลุคใหม่แสนจะ perfect ครั้งนี้กันมากมาย แต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นซุ่มถ่ายงานอะไรหรือเปล่า คงต้องรอติดตามต่อไปค่ะ